ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ แล้วนี้ก็มาอยู่กับผม Phuchit WC นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างฟาร์มข้าวที่เก็บเกี่ยวด้วยน้ำหนึ่งถังนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลยนะครับ โอเคนะผมส่วนของที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีพวกขุดดินนะครับ แล้วก็พวกพรวนดิน แล้วก็น้ำหนึ่งถังนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปหาพื้นที่โล่งๆมานะครับ โอเคแล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนขุดลงไปนะครับหนึ่งบล็อก แล้วก็ให้ขุดไปฝั่งนี้ประมาณเก้าบล็อกนะครับ นับจากจุดที่เรายืนเลยนะ หนึ่ง นี้สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรากลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ให้เราขุดไปอีกฝั่งหนึ่งประมาณแปดบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับผม ทุกคนก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ เป็นตัว L นะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนขุดเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ โอเคนะครับผม หลังจากที่ทุกคนเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมนำน้ำมาวางนะครับ เลือกมุมใดมุมหนึ่งนะครับผม ส่วนผมจะเลือกมุมนี้นะ พอทุกคนได้มุมที่ทุกคนต้องการแล้วให้ทุกคนวางน้ำมาเลยนะครับ โอเค มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมให้ทุกคนนะครับ ขุดลงไปหนึ่งบล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันโดนบล็อกตรงนี้นะครับ ขุดแค่ไอ้ตรงข้างหน้ามันออกไปก่อนนะครับ นี่จะเกี่ยวเลยครับ หลังจากที่ทุกคนเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ก็มีซอมบี้มาเยี่ยมเราอะทุกคน เดี๋ยวผมจัดการกัน นี่ นี่ โอ้โห มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเอาทับไปวางไว้ทั่วป่าแล้วเนี่ย โอเคมาต่อกันทุกคน โอเคนะครับผม พอหลังจากที่ทุกคนขุดได้รูปร่างประมาณนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนขุดบล็อกที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งขุดทีแรกนะครับ ขุดออกเลยนะครับ ซอมบี้ก็มาจังเลย โอเคนะผมก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แค่นี้ฟาร์มเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนเออ นี่ไง ซอมบี้ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ย นี่ทุกคนผมว่าไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อน ไม่ไหวซอมบี้เยอะจัดเลย โอเคนะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีใช้ให้ทุกคนดูนะครับ เอาไอ้เหี้ยถังน้ำหาย โอเคตอนนี้ผมได้ถังน้ำมาแล้ว โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีใช้ให้ทุกคนดูนะครับ พอหลังจากที่ทุกคนพรวนดินอะไรเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอหลังจากที่ข้าวโตเต็มวัยแล้วนะครับ หรือว่าสุกแล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมนำน้ำมาวางตรงมุมนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่ามันก็จะไหลไปประมาณนี้นะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเหลือไว้ช่องนึงนะครับ ให้เรายืนนะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นที่เก็บของก็ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะผมฟาร์มเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายจุ๊บๆ